ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่แถวประชาอุทิศ
ประชาอุทิศ เป็นบ้านบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่หลังบ้านนะผม
ก็อากาศบรรยากาศดีอีกหลังนะครับผมมีสนามหญ้าสวนแล้วที่กว้างขวางเลยโรงที่ทำเป็นขนาดเท่าไหร่นี่สี่คูณสี่
พื้น สี่คูณสี่ครับผมพื้นที่โอ้ย
โรงเลี้ยงไม้ใบ
ใหญ่มากครับผม
ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงครับพอสร้างเสร็จแล้วเรื่องต้นมงต้นไม้ที่มันไม้มาทิ่มทะลุหลังคาได้
ก็เป็นพลาสติกสแลนด้านข้างก็เป็นมุ้งสแลนไม่มีปัญหาอะไรครับก็ง่ายๆครับอันนี้วันเดียวเสร็จครับผม
นี่ก็เป็นงานดินนะก็ลงเสา
ขุดหลุมเทปูน
ประตูบานหนึ่ง
ก็มีตัดต้นไม้เล็กน้อยครับผมต้นไม้ด้านข้างที่แบบกิ่งมันแหลมๆออกมา
เลี้ยงไม้ใบเขาก็ใช้สแลนเจ็ดสิบสีดำ
ใช่
Okay.
มัน
ก็เลี้ยงได้ครับ
เหมือนไม้ใบชอบชอบอะไรนะชอบมืดๆชทึบๆหน่อยใช่
ทึบหน่อยอ่ะ เอ่อที่เห็นลูกค้าปลูกกันส่วนใหญ่นะทั้ง
ก็หกสิบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบตรงนั้นเลย
หกสิบขึ้น จะเป็นเจ็ดสิบกับแปดสิบเนี่ยส่วนใหญ่นะสีดำส่วนมากจะใช้สีดำกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พืชแต่พันธุ์แต่ละชนิดนะวิธีการปลูกแดดของบ้านท่านด้วยว่ามันเป็นยังไง
พูดง่ายๆคือเป็นโรงเรือนปกติเลยครับ
อืม
คุมด้วยทับด้วยแสลนทั้งหลังใช่
ด้วยสแลนทับทั้งหลัง แบบนี้ก็ทำไม่ยากใช้เวลาไป
วันวันเดียวถ้วนนะ
หนึ่งวันนี่คือรวมทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่เราเข้าหน้างานวันแรก
ครับใช่ไปปกติก็ประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็สี่ห้าโมงก็เสร็จแล้วครับ
ประมาณนี้ครับ ไอเนี้ยมันก็จะมันต้องแล้วแต่งานด้วยนะบางทีเราก็แจ้งลูกค้าว่าจะเสร็จวันเดียวแต่ว่าถ้าฝนมันตกหรือมันติดอะไรเงี้ยมันก็
อ่าใช่เขาเรียกปัญหาอุปสรรคหน้างานพื้นที่ไม่โอเค
ใช่ฟ้าฝน พื้นที่ติดนู่นติดนี่
ต้องเคลียร์ต้นมงต้นไม้
ปกติเราก็พยายามถามลูกค้าก่อนนะก่อนเข้าหน้างานก็ว่าเออตรงนี้มีจุดต่อไฟอะไรยังไงก็จะสื่อสารกันไว้ก่อนนะจะได้เตรียมอุปกรณ์เข้าไปเพียงพออันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทุกช่องทางที่เห็นด้านล่างแล้วก็จะถามในคอมเมนต์นี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็เข้ามาตอบเองนี่แหละกด subscribe ให้เราด้วยนะ
กดกระดิ่งกดติดตาม
กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นไอเดียเผื่อทุกคนดูกันก็เผื่อจะมาทำอะไรของตัวเองในอนาคตครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ